เอาจับแม่ไว้
สาระเร็ว channel สวัสดีครับทุกท่านนะ วันนี้สาระเร็ว channel ก็มี trick ดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาแฟชั่นแบบนี้นะครับ เวลาเรากดไฟมันจะมีไฟสว่างขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม แต่ทราบหรือไม่ครับว่า จริงๆแล้วเราสามารถเลือกสีของไฟได้ด้วยนะ วิธีการก็คืออันดับแรกเลยนะ ให้เรากดไฟอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นสี อ่าฟ้าๆเนาะอ่า ให้เรากดแช่ไว้เลยครับ กดแช่อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมเขาจะเปลี่ยนสีไว้ให้เรานะครับ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ มีหลายสีเห็นไหม สีเหลืองก็มีนะ กระพริบก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นสีฟ้านะ สีเขียวอ่ะ สีแดงนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเลือกสีละ ให้เราปล่อยมือตรงสีที่เราต้องการนะ สมมติตอนนี้เราต้องการสีเหลืองนะครับ เห็นไหมเราปล่อยตรงสีเหลือง แล้วเราจะมากดดูนะ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ไฟ เป็นสีเหลือง นะครับ อันนี้เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้ไม่จำกัดเลยนะครับ
ย่าไป
อันนี้ก็คือ
มันฝุ่นเยอะ
ทริคเล็กๆน้อยๆจากช่อง
มันจะเข้านอนแล้ว
สาระเร็ว channel นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันเลยนะจ๊ะ สำหรับทุกท่านนะครับที่ต้องการอยากจะได้นาฬิกามือสองราคาถูกซื้อไปใช้ซื้อไปขายนะ แวะมาชมมาดูกันได้ที่ ตลาดปัฐวิกรณ์เสาร์อาทิตย์นะครับ โซนหลังโรงอาหารนะ แวะมาชมกันได้นะครับ มีให้เลือกเป็นจำนวนมากเลยนะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
ฮู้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 